พี่น้องครับ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นกระทรวงที่ โดยหน้าที่เนี่ยจะต้องศึกษาทางการทูตอย่างดี นะการต้อนรับคนไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศก็ต้องมีมารยาทนะต้องรู้เหมาะรู้ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรื่องที่มันสำคัญกับประเทศชาติเนี่ย นะก็จะต้องรู้เหมาะรู้ควรว่า จะต้องให้ท่านใดมาประสานงานนะเราวันนี้ก็ถือการประเมินนะกระทรวงการต่างประเทศด้วยเหมือนกันว่าประชาชนนะผู้รักชาติรักแผ่นดินนั้นมา ยื่นหนังสือมาประสานงานมาทักท้วงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนาอธิปไตยของชาตินั้นนะเราก็จะดูว่ากระทรวงการต่างประเทศนั้นจะมีมารยาท ในการต้อนรับแขกคนบ้างหรือเปล่านะ ความจริงแล้วนะ กระทรวงการต่างประเทศก็เป็นของประเทศไทยนะจะว่าไปจริงๆก็เป็นของประเทศไทยเป็นภาษีของคนไทยนะแต่แปลกไหมนะคนไทยมายื่นหนังสือเขาก็ปิดประตูต้อนรับ มารยาทของกระทรวงต่างประเทศนะแบบนี้มันควรไล่ออกไปให้หมดเลย สอบผ่านไหมพี่น้อง สอบผ่านไหม สอบผ่านไหม ในสายตาของประชาชนคนไทยแล้วสอบตกใช่ไหม มีมารยาทเท่านี้เลยกระทรวงการต่างประเทศ นะแบบนี้จะให้ไว้ใจได้ว่าจะต้อนรับทั้งคนต่างประเทศและคนในประเทศได้อย่างดีได้เหมาะควรได้อย่างไรใช่ไหม ไม่ได้มีมารยาทไม่ได้มี ความรู้ทางการทูตเลยเหรอนะ ประชาชนไทยเขามาเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะการต้อนรับของกระทรวงการต่างประเทศคือปิดประตูต้อนรับใช่ไหม จริงๆแล้วพฤติกรรมแบบนี้ควรจะทำกับต่างชาติผู้ที่รุกรานประเทศต่างหากใช่ไหม ไม่ใช่ควรจะทำกับประชาชนคนไทยนะ จริงๆแล้วควรจะต้อนรับอย่างดีเปิดประตูต้อนรับ เชิญเข้าไปอยู่ในที่ที่มันร่มรื่นเอาน้ำเอาท่ามันต้อนรับมันจะถูกต้องกับมารยาทของกระทรวงการต่างประเทศมากกว่าใช่ไหม ไม่ใช่มีมารยาทอันทรามอย่างนี้กับคนที่รักประเทศไทยใช่ไหม แบบนี้เป็นมารยาทอันทรามนะกระทรวงการต่างประเทศนะไปเรียนรู้ใหม่หน่อยนะแบบนี้สอบตกใช่ไหม กระทรวงการต่างประเทศเขาต้อนรับผู้คนกันแบบนี้เหรอ นะคุณจะต้อนรับประชาชนในประเทศก็ตามต้อนรับต่างประเทศก็ตามมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะปิดประตูต้อนรับและให้ยืนตากแดดแบบนี้เป็นมารยาทอันทรามใช่ไหม เราก็ได้รู้ว่ากระทรวงการต่างประเทศมีมารยาทเช่นนี้แหละกับประชาชนไทย และประชาชนไทยเขามายื่นหนังสือที่สำคัญมาด้วยความจริง ในการปกปักรักษาอธิปไตยของชาตินะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันไม่ใช่เรื่องที่เล็กน้อยนะอธิปไตยของชาติเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม และเป็นหน้าที่สำคัญสูงสุดของกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหม กระทรวงการต่างประเทศควรจะสานพลังกันอย่างดีกับประชาชนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินผู้เสียสละใช่ไหม มันมีที่ไหนล่ะนะคนไทยรักชาติรักแผ่นดินมายื่นหนังสือเพื่อให้กระทรวงการต่างประเทศนั้นทำหน้าที่ในการปกปักรักษาอธิปไตยของชาติด้วยการทำหนังสืออย่างเป็นทางการทักท้วงผู้ที่ลุกล้ำอธิปไตยของชาติไทยใช่ไหม มันมีที่ไหนล่ะที่นะประชาชนไทยต้องมาบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศควรจะทำอย่างไรแต่จริงๆแล้วกระทรวงการต่างประเทศนั้นต้องปลุกสำนึกของคนไทยต้องเรียกร้องให้คนไทยนั้นแสดงออกเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติใช่ไหม มันต้องร่วมรวมพลังกันใช่ไหม มันไม่ใช่ให้ประชาชนไทยมาบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศต้องทำอย่างไรเนี่ยอันนี้ถ้าไม่รู้หน้าที่ของตัวเองก็ไสหัวไปดีกว่าใช่ไหม แถมคนที่จะมารับหนังสือนั้นได้ข่าวว่าเป็นหัวหน้าของรปภ.มันเหมาะควรหรือกับการงานระดับประเทศใช่ไหม มันเหมาะควรเหรอที่จะเอาหัวหน้ารปภ.นะผอ.รปภ.นะมารับหนังสือจากประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินนะจริงๆมันต้องเอาผู้ที่มีฐานะสมควรใช่ไหม หัวหน้ารปภ.เราก็ให้เกียรติท่าน ท่านก็ทำหน้าที่ใช่ไหมหัวหน้ารปภ.ท่านก็ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในกระทรวงการต่างประเทศมันก็เป็นหน้าที่ที่เหมาะควรของท่านใช่ไหม แต่หน้าที่รับหนังสือนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหม ฝ่ายที่ทำหน้าที่รับหนังสือโดยเฉพาะก็มี นะอันนี้ มันดูถูกประชาชนไทยมากเกินไปใช่ไหม ดูถูกความสำคัญของงานในการปกป้องอธิปไตยของชาติมากเกินไปใช่ไหม คุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศได้อย่างไร คุณเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในกระทรวงการต่างประเทศได้อย่างไร คุณไม่ได้รู้เหมาะรู้ควรเลยว่างานชิ้นไหนควรจะให้ใครเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินการใช่ไหม มันไม่ได้ถูกต้องเลยนะถ้าเป็นหน้าที่เรื่องความปลอดภัยของสถานที่ถ้าเรามายื่นหนังสือเรื่องความปลอดภัยของสถานที่ของกระทรวงการต่างประเทศคุณให้ผอ.รปภ.มารับนั้นก็เป็นการที่ถูกต้องใช่ไหม แต่นี่มันหน้าที่ของอธิปไตยของชาตินะการรักษาอธิปไตยของชาตินั้นก็ต้องให้ผู้ที่มีหน้าที่ที่เหมาะควรใช่ไหม คุณอยู่ในกระทรวงต่างประเทศอย่างไรคุณไม่รู้เลยว่าหน้าที่ใดควรจะเป็นหน้าที่ของใครนะและถ้าคุณไม่ได้เกียรติกับคนไทยที่เขารักชาติรักแผ่นดินก็เท่ากับคุณไม่ให้เกียรติตัวคุณเองใช่ไหม คุณทำลายเกียรติศักดิ์ศรีของตัวคุณเองใช่ไหม นี่คุณกำลังขายขี้หน้าตัวเองใช่ไหม ไม่ได้รู้เหมาะรู้ควรเลยว่าสิ่งใดต้องเป็นหน้าที่ของใครนะในความเป็นจริงแล้วหน้าที่ในการปกปักรักษาอธิปไตยของชาตินั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีเลยใช่ไหม จะว่าไปต้องเป็นรัฐมนตรีและเป็นตัวแทนของรัฐมนตรีที่จะต้องมารับอ้าวเราก็ จะดูนะว่า ทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะพิจารณาท่านใดมารับหนังสือ อันเป็นน้ำใจ ของคนไทยเป็นจิตใจของคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินนะ ที่จะให้ท่านนั้นได้ปกป้องปกปักรักษาอธิปไตยของชาตินะแต่ถ้าจะส่งใครมาก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะมันก็จะเป็นการบ่งบอกถึงสติปัญญาของท่านใช่ไหม การมีจริยธรรมของท่านใช่ไหม หน้าที่อันควรหรือไม่ควรของท่านใช่ไหม เอาถ้าเดี๋ยวคนงานมาเราก็จะยื่นหนังสือกับคนงานใช่ไหม เราไม่มีปัญหาเราก็จะดูว่ากระทรวงการต่างประเทศนั้นจะมีมารยาทในการต้อนรับแขกคนหรือไม่ใช่ไหม จะต้อนรับประชาชนแค่ไหนอย่างไรใช่ไหม อ้าวจะส่งอะไรมารับก็ส่งมาจะส่งหมาในกระทรวงต่างประเทศมารับก็จะแขวนคอหมาไปให้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหม จะส่งหมายมาก็ส่งมา เอามาเลย ถ้าคุณมีสติปัญญาแค่นี้มีจริยธรรมแค่นี้มารยาทแค่นี้ส่งแบบไหนมาเราก็ยินดีที่จะส่งให้ใช่ไหม แล้วเอาไปอ่านเอาไปปฏิบัติใช่ไหม ก็จะได้รู้กัน ว่าสติปัญญามารยาทของกระทรวงการต่างประเทศนั้นเป็นเช่นใดนะเอาเชิญเลยนะพวกเรายินดีมอบหนังสือให้กับใครก็ได้ที่ท่านเห็นว่าเหมาะควรแล้วสำหรับเกียรติกระทรวงการต่างประเทศของไทยใช่ไหม เกียรติของกระทรวงการต่างประเทศของไทยจะส่งใครมาเชิญ ส่งมาเลยเรายินดีไม่มีปัญหาเราอยากรู้เหมือนกันว่าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการทำหน้าที่ของตัวเองแค่ไหนใช่ไหม เอาเชิญเลยครับกระทรวงการต่างประเทศเชิญเลย